แล้วไปดูค่ะว่าปัจจุบันนี้มีคนเหลืออยู่ในรูปเท่าไหร่ หายไปเกือบหมดเลยถูกไหมคะ เล็กก็เคยเป็น เล็กเคยนะคะ สร้าง House Meeting เติบโตมีคนเป็นร้อยค่ะ ปัจจุบันนี้เหลือแค่คนที่วงเอาไว้เท่านั้นเอง ธุรกิจนี้นะคะ จะมีหายไปนะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เหลือแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่อะค่ะ เนี่ยคือคนที่เหลือนอกนั้นเลิกเยอะไหมคะ แต่พอเล็กเข้าใจธุรกิจค่ะ ว่าไอ้คนที่เหลืออยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นี้แหละค่ะ จะสร้างสิ่งใหม่ๆและเติบโตค่ะ เล็กเหลือแค่คน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่รอดนะคะ จากวิกฤตมาได้ นอกนั้นตายเรียบ ตายในธุรกิจนะคะ ถ้าไม่เข้าใจอาจตายด้วยเลยนะ แต่นะคะ ลงมือทำลุยกับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ คน ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ค่ะ ที่วงนาสร้างแคมป์เมียนมาค่ะ ในปี ต้องบอกว่ากลางปีที่ผ่านมาค่ะ นี่คือแคมป์เมียนมาค่ะ แคมป์ไทยค่ะ เดือนหกที่ผ่านมานะคะ และก็แคมป์สปปลาวค่ะ เกิดจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เหลืออยู่ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะวันนี้คนอยากรวยทุกคน แต่ไม่อยากเหนื่อย อยากรวยแต่ไม่อยากทำ อยากรวยแต่นอนเฉยๆ เยอะไหมคะ เยอะ ถ้าเราเข้าใจธรรมชาติข้อนี้ เราจะแยแสใส่ใจคน เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรคะ ใส่ใจคนที่เหลืออยู่ดีไหมคะ วันนี้ใครรับปากจะมา The Success แล้วไม่มา อย่าหน้างอคอหักค่ะ ใส่ใจคนที่นั่งข้างคุณ คนที่เหลืออยู่นั่นคือเพชรค่ะ